สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะกับ Isuzu All New นะคะ X Series นะคะ พร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะของปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ มาพร้อมกับเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดห้า ลิตรค่ะ วี จี เอส Turbo นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนสำคัญก็คือจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างแล้วข้างหลังจะเป็นระบบแบบไฟ แอล อี ดี ค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ ส่วนเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกดิจิตอลนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำแดงเดิมๆจากโรงงานค่ะสำหรับเบาะหลังนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่กว้างนะคะ สามารถนั่งได้สามคนขึ้นไปนะคะ สามารถเหยียดขาได้โดยที่ไม่อึดอัดค่ะสำหรับกระบะหลังนะคะ ก็จะกว้างนะคะ มีพื้นที่สามารถขนของได้เยอะค่ะ ค่ะสำหรับ Isuzu All New X Series ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าที่ไม่มีเครดิต หรือติดเครดิตก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ที่และที่สำคัญนะคะ ถ้าเข้ามาจองออนไลน์ภายในตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษรับโปรโมชั่นดีๆจากทางเรา เป็นโปรช่วยผ่อนนานถึง หก เดือนค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สอบถามได้เข้ามาที่เพจนะคะ หรือ ไลน์ วินออโต้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ